สวัสดีค่ะอยู่กับ P9 Home บ้านน็อกดาวน์นะคะ บ้านน็อกดาวน์ของเรานะคะ แตกต่างจากที่อื่นยังไงนะคะ ทั้งวัสดุราคาแล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ที่รองรับลูกค้านะคะ มี 2 สาขาสุพรรณบุรีแล้วก็ระยองนะคะ หลังนี้มากับขนาด3คูณ6เมตร 1 ห้องน้ำ1ห้องนอน1ระเบียงด้านหน้านะคะ ผนังด้านนอกตกแต่งด้วยเสาะร่องนะคะ แนวขวางหรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งก็ได้นะคะ ตัวนี้ สีนะคะ ด้านนอกฝนให้เป็นกึ่งเงาเช็ดล้างได้นะคะ ของเบเยอร์หรือว่านิปปอนได้เลยนะคะ หลังคาเมทัลชีตนะคะ 0.35 นะคะ มี PU ด้านใน แล้วก็มาที่ระเบียงด้านหน้านะคะ ขนาด3คูณ1เมตรนะคะ นี่สีด้านหน้านะคะ ลูกค้าเปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านในกัน คุณกิตแพลนด้านขวาอีกนิดนึงค่ะ ดูตัวบ้านว่าไอ้นี้เหมาะสำหรับงานรีสอร์ทเลยนะคะ มาที่ประตูด้านหน้าจะเป็น UPVC นะคะ แล้วก็กระจกตัวนี้ นะคะ เข้ามาด้านในก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ตัวนี้3คูณ3เมตร80นะคะ วางเตียง5ฟุตได้6ฟุตได้ แต่เตียงที่แถมเนี่ยเป็นขนาด5ฟุต แล้วก็โซฟา1ตัวนะคะ แล้วก็ผ้าม่านให้หลังนี้นะคะ กระเบื้องยางฝนปรับเป็นเกรดห้างทั้งหมดนะคะ SPC Click Lock นะคะ ตัวนี้นะคะกันน้ำกันปลวกนะคะ แล้วก็ไม่หดตัวแน่นอนนะคะ วัสดุอัปเกรดให้ทั้งหมดแต่ราคานะคะ เราขายในราคาที่ตอนนี้ P9 Home นะคะ อยู่ตัวแล้วนะคะ กับวัสดุและคุณภาพที่ลูกค้าได้ไปนะคะ ตัวหน้าต่างประตูนะคะ ฝนเปลี่ยนเป็นของ ขอบ UPVC ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวให้คุณกิตแพนดูใกล้ๆ อันนี้เป็นขอบมุ้งลวดนะคะ ความแข็งแรงเขานี่ลื่นไหลแล้วก็ตัวขอบชิดกับหน้าต่างเลย จะหมดปัญหาเรื่องล้อหรือว่าอะไรนะคะ จะไม่มีเลย นะคะ นี่ เกรดโฮมโปรขึ้นห้างของฮอฟเฟนเลยนะคะ ตัวประตูหน้าต่างทั้งหมดเลย แล้วก็ไปดูกันที่ห้องน้ำ นะคะ ห้องน้ำยังไม่ต่อไฟเข้า ห้องน้ำขนาด1เมตร20คูณ2เมตรนะคะ ก็แบ่งระดับให้เปียกกับแห้งนะคะ อุปกรณ์ในห้องน้ำได้ไปแบบนี้เลยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้นะคะทีนี้อุปกรณ์ครบ บ้านน็อกดาวน์ที่ลูกค้ากลัวเรื่องห้องน้ำรั่วใช่ไหมคะคุณกิตเนาะก็ของเรามีนวัตกรรมที่นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ของเรามีประกันรั่วซึมนะคะ มีประกันโครงสร้างให้อย่างเต็มสูบนะคะ ปัญหาถ้าเกิดจากทางร้านนะคะ ดูแลให้เหมือนใหม่ทุกหลังนะคะ นอกจากลูกค้าไปต่อไปเติมไปต่อให้มันแตกนะคะ อันนั้นเราไม่ได้รับประกัน มาในส่วนของระบบไฟฟ้า นะคะ ตู้คอน sumer กันดูดนะคะ ฝนเจ้าแรกP9 Home ใส่ตัวกันกระชากกันฟ้าผ่าให้ลูกค้าเจอปัญหาตรงไหนเราแก้ให้ตรงนั้นนะคะ คือลูกค้าบางที่บางจุดเนี่ยไปเจอแล้วฟ้าลงบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่ตัวนี้ให้เลย ป้องกันอุปกรณ์ภายในบ้านให้ลูกค้าจะเสียหายนะคะ ส่วนของแถมหลังนี้จะมีเตียงผ้าม่านนะคะ ที่นอนแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นส่งฟรี 200 กิโลเมตรในราคา 159,000 บาทเท่านั้นบ้านสวยๆไทยนี้เหมาะรีสอร์ทแล้วก็ไว้ในสวนจริงๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไปสวนเดือนละครั้ง หรือว่าเอาไปเริ่มต้นธุรกิจนะคะ การซื้อบ้านน็อกดาวน์หนึ่งหลังนะคะ ลูกค้าฝนอยากให้ลูกค้ามาดูหน้างานจริง มาคุยกับเจ้าของหรือไม่เจอก็เจ้าของมีแอดมินอยู่นะคะ เพื่อลูกค้าจะได้รายละเอียดนะคะ วัสดุแล้วก็ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่โดนโกง คือทักแชทมาแล้วก็ให้เราส่งแบบให้เนี่ย แบบทางร้านน่ะมีเป็นอย่าว่า เยอะมากค่ะ200-300แบบบางทีเราส่งให้ไม่ไหวจริงๆ อยากให้ลูกค้ามาดูเนื้องานจริงเลยจะซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ย ถ้าลูกค้าจะประเมินดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อ ให้ดูหน้าเพจฝนได้เลยนะคะ บ้านจริงที่ส่งไปแล้วลูกค้าดูแบบนั้นเลยค่ะ สบายใจกว่าจะซื้อบ้านสักหนึ่งหลังนะคะ อย่ากลัวเปลืองน้ำมันเสียเวลาลูกค้ามีค่ะบางคน ผมเปลืองน้ำมันผมไม่ไปดู อันนั้นก็ ต้องแล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ตอนนี้มิจฉาชีพมันเยอะ ก็คืออยากให้มาดูผลงานของเราก่อน P9 Home เรามี 2 สาขารองรับนะคะ บริการให้ลูกค้าทุกท่านสำหรับไทยนี้3 คูณ 6 เมตรนะคะ 1 น้ำ 1 นอน 1 โถง แถมฟรีที่นอนเตียงนอน โซฟาผ้าม่าน เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แอร์ 1 เครื่อง นะคะ วันนี้ฝนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ